สวัสดีเพื่อนพ้องและน้องพี่ทุกคนครับพบกับผมกับ kigrolet นะครับผม นี่คือ สิบ อันดับเกมสำหรับคนขี้เบื่อนะ คือถ้าคุณเนี่ยเป็นคนที่เบื่อเกมง่ายเล่นเกมแป๊บเดียวก็ลบแล้วอะไรงี้ก็ หรือว่าถ้าคุณบอกว่าเนี่ยโอ้ยังไม่ทันโหลดเลยก็เบื่อแล้วอะไรงี้ก็โอ้อันนี้สู้ชีวิตมากเลยนะ <laughs> แต่สบายใจได้เกมในคลิปนี้คือมีความจริงใจที่จะบอกคุณว่าเนี่ยตั้งใจเลือกให้คุณเป็นอย่างมากเลยนะ ถ้าเป็นคนที่เบื่อง่ายด้วยก็หาเกมมาเล่นจากในคลิปนี้ได้ เพราะแต่ละเกมที่เอามาเนี่ยคือจะบอกคุณว่าตั้งใจเลือกให้คุณเป็นอย่างมากเลยนะ ถ้าชอบเกมไหนก็สามารถดูชื่อเกมและการดาวน์โหลดเนี่ยดูในช่องคอมเมนต์เลยก็ผมจะปักหมุดเอาไว้ให้นะสำหรับเกมในคลิปนี้จะมีเกมอะไรกันบ้างก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ โอเค let's go เกมอันดับที่สิบ Rogue Agents สำหรับใครที่เป็นคนเบื่อง่าย และชอบในเกมยิงปืนก็นี่แล้วก็ผมได้เป็นเกมในยิงปืนที่แปลกแหวกแนวมากๆเลยนะ เพราะไม่ใช่แค่เราต้องยิงปืนกับคนอื่นเท่านั้นครับผมแต่เรายังสามารถปีนไต่กำแพงได้หลากหลายรูปแบบเลยอารมณ์คล้ายเกมนาปากัวด้วยอะไรอย่างงี้นะ ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือจะมีอาวุธเยอะแล้วก็จะมีตัวละครให้เราเลือกเล่นเนี่ยคือเยอะด้วยครับผมสำหรับใครที่บอกว่าเนี่ยอยากได้เกมที่ใช้เวลาไม่นานแล้วก็เล่นแป๊บเดียวก็จบแล้วก็นี่แล้วก็ผมสำหรับใครที่มีเวลาน้อยก็เกมนี้ก็เหมาะเหมือนกันนะซึ่งภายในเกมเนี่ยคือจะมีหลากหลายด่านครับผมซึ่งแน่นอนเราต้องยิงกับเพื่อนคนอื่นอยู่แล้วนะสำหรับใครชอบในเกมแนว เอฟ พี เอส หรือว่า ที พี เอส เนี่ยนี่แล้วก็ผมเป็นเกมในภาพสวยอลังการงานสร้างมากๆเลยสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะติดเครื่องไว้ได้เลย เกมอันดับที่ เก้า Cyber War Cyberpunk Reborn ครับผม ถ้าบอกว่าเนี่ยอยากได้เกมมาต่อสู้แบบใช้ skill มันๆเลยก็นี่แล้วครับผม ซึ่งอันดับแรกนะคือต้องบอกเลยเกมนี่คือคุณสบายใจได้ เพราะว่าคุณเนี่ยไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้ในเกมนี้ต้องโหลดแน่นอนต้องโหลดมาก่อนนะ คือถ้าโหลดมาแล้วคือไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้ครับผม ซึ่งภายในเกมนะคือจะมีตัวละครเยอะมากๆเลยนะ ซึ่งตัวละครแต่ละตัวจะมี skill แล้วก็จะมีท่าไม้ตายเนี่ยคืออลังการมากๆแล้วครับผมสำหรับใครชอบในเกมแบบผ่านด่านก็นี่แล้วก็ผมซึ่งเกมก็คือจะมีอาวุธหลากหลายอย่างให้เราเลือกใช้ด้วยนะแต่เกมนี้คือภาพสวยแล้วก็มันมากๆด้วยสำหรับใครชอบในเกมแบบผ่านด่านหรือว่าอยากได้เกมในภารกิจอยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมที่มันมากๆเลยแน่นอนเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตเล่นได้นะ เกมอันดับที่ แปด Black Clover Mobile ก็ผม ถ้าใครเป็นสาวกของอนิเมะเรื่องนี้อยู่แล้วต้องบอกในเกมนี้ ตอนนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วก็ผมซึ่งแน่นอนคือผมสามารถเล่นได้แล้วนะ ซึ่งในเกมนี่คือเป็นเกมแนวที่เราสามารถเล่นไปด้วยแล้วก็เหมือนดูอนิเมะไปด้วยเลยก็ว่าได้ก็ผมเพราะในเกมนี้คือภาพเนี่ยคือสวยมากๆเลย คือแน่นอนจะมีภารกิจในเรื่องให้เราเนี่ยเล่นด้วยนะ เป็นเกมที่เจ๋งมากๆแล้วก็ผม ซึ่งการเล่นในเกมนี่คือเป็นเกมแนวที่เราสามารถจัดทีมได้เราชอบตัวละครไหนมาอยู่ฝั่งไหนก็ตามเดี๋ยวเราสามารถมาอยู่รวมเป็นทีมของเราได้ ถ้าเรามีตัวละครอะไรอย่างนี้นะสำหรับใครเป็นสายกาชาอยู่แล้วเกมเราสามารถเปิดหาตัวละครที่เราชอบได้ครับผม ซึ่งตัวละครแต่ละตัวจะมี skill หรือว่าท่า ultimate คืออลังการมากๆแล้วครับผมสำหรับใครชอบอนิเมะเรื่องนี้อยู่แล้ว หรือว่าชอบอนิเมะก็นี่แล้วก็ผมได้ไปเกมอนิเมะที่ภาพสวยอลังการมากๆเลยนะเป็นเกมภาษาไทยด้วยเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่ เจ็ด Grid Autosport ครับผม ถ้าใครชอบเล่นเกมในแข่งรถหรือว่าถ้าคุณเนี่ยกำลังมองหาเกมในแข่งรถที่ภาพสวยแบบสมจริงแล้วแบบอลังการเลยก็ <laughs> นี่เลยครับผม ซึ่งเกมนี่คือเดิมทีนะคือต้องบอกว่าที่มันสมจริงขนาดนี้เพราะว่าเดิมทีเนี่ยเป็นเกมจากแพลตฟอร์มอื่นมาก่อน แต่ว่าตอนนี้ลงมือถือแล้วนะทำให้ภาพกราฟิกในเกมเนี่ยคือสวยงามแล้วก็อลังการมากๆเลย ซึ่งในเกมนี่คือเป็นเกมในรถแข่งครับผมคือเราสามารถเล่นตอนว่างได้เพราะเกมเป็นเกมออฟไลน์ด้วยนะภายในตัวเกมเนี่ยคือจะมีรถเยอะมากๆให้เราเลยเลือกใช้ครับผมรถยุคเก่ารถยุคใหม่คือจะมีหมดเลยนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้ต้องบอกกันว่าต้องเสียเงินในการซื้อนะเป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้ครับผม เกมอันดับที่ หก Ghost Rider ถ้าคุณเนี่ยเป็นคนขี้เบื่อด้วยแล้วก็เบื่อเกมใหม่ๆหรือเบื่อเกมเก่าๆด้วยก็อยากได้เกมแนวที่แบบว่าย้อนยุคหน่อยก็ <laughs> นี่เลยครับผม ซึ่งเกมนี่คือเป็นเกมมาตำนานสุดคลาสสิกเกมหนึ่งเรียกว่าได้นะคือสมัยก่อนเราอาจจะเล่นใน เพลย์ ทู หรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม <laughs> ซึ่งสำหรับใครอยากย้อนเวลากลับไปเล่นหรือว่าอยากเล่นเกมนี้ก็นี่เลยครับผม แต่ต้องบอกเราต้องมีโปรแกรมที่จะเล่นเกมนี้ก่อนนะซึ่งแน่นอนเกมนี้คือเราสามารถเล่นได้ครับผมแน่นอน สบายใจได้เกมนี้เป็นเกมเราไปค่ายเราต้องต่อสู้แบบมันดุเดือดเลยคือไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะ จะมีพวกเหล่า monster จะมีพวกเหล่าบอสต่างๆมากมายให้เราได้ต่อสู้ครับผมเป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะสำหรับใครสนใจในเกมนี่คือมีมือถือสเปคไม่แรงก็เล่นเกมนี้ได้เหมือนกันครับผมถ้าชอบในเกมมาต่อสู้อยู่แล้วก็ติดเครื่องไว้ได้เลย เกมอันดับที่ ห้า Fishing Planet ครับผม ถ้าใครบอกว่าเนี่ยไม่ได้เกมต่อสู้อะไรอยากได้เกมเราชิวๆฮาๆมากกว่าก็นี่เลย ซึ่งต้องบอกว่าในเกมนี่คือเป็นเกมตกปลาที่ภาพสวยเหมือนกันนะสำหรับใครชอบในเกมตกปลาอยู่แล้วก็นี่แล้วครับผม ซึ่งเกมนี่คือจะมีปลาหลากหลายสายพันธุ์ให้เราเนี่ยตกมากๆครับผมแต่ละที่หรือว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยจะมีปลาหลายชนิดต่างกันนะ ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือเราสามารถแข่งกับคนอื่นได้ด้วย แข่งในที่นี้ก็หมายถึงว่าเนี่ยใครตกปลาได้แต้มเยอะกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งแน่นอนแข่งแต้มกับเพื่อนได้ด้วยครับผมสำหรับใครชอบในเกมตกปลาอยู่แล้วก็นี่เลยภายในเกมอย่างที่บอกคือจะมีระบบครบเครื่องแล้วก็ภาพสวยสมจริงมากๆเลยนะ แน่นอนว่าเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ครับผมต้องเชื่อในนักเล่นนะ แต่ชอบในเกมตกปลาอยู่แล้วก็นี่เลยครับผม เกมอันดับที่สี่ Smackground ดอท ไอ โอ ก็ผมถ้าคุณบอกว่านี่อะไรเนี่ยมีแต่เกมจริงจังจะได้เกมเราฮาๆใครเครียดมากกว่าก็นี่แล้วก็ผม <laughs> ซึ่งเกมคือเล่นเอาฮาอย่างเดียวเลยก็ว่าได้นะเพราะในเกมก็คือจะมีตัวละครเยอะก็ผมเราสามารถตีหรือว่าทำอะไรกับคนอื่นได้แบบหลากหลายรูปแบบเลยเป็นเกมต่อสู้แบบมันดุเดือดมากๆเลยนะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยคือจะมีตัวละครเยอะให้เราเนี่ยเลือกใช้ได้ ซึ่งจะมี skill ให้เราเนี่ยกดใช้ด้วยก็ผมเราสามารถต่อสู้คนอื่นได้แบบหลายรูปแบบเลย จะมีหลากหลายด่านให้เราเล่นด้วยนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องที่ไหนครับผม เกมอันดับที่ สาม Compete Battle Royale ถ้าใครชอบในเกมแนวชีโร่หรือว่าคุณเนี่ยอยากได้เกมแนว Battle Royale อยู่แล้วก็นี่เลยครับผมได้เป็นเกมมาใหม่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะ ซึ่งภายในตัวเกมเนี่ยจะมีลูกเล่นต่างๆ มากมายที่เราสามารถใช้ได้ครับผมคือน่าสนใจมากๆเลยเกมนี้ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นเกมแนว Battle Royale คือเราต้องเอาชีวิตรอดครับผมเราต้องเอาชีวิตรอด ให้เหลือรอดเป็นคนสุดท้ายนะแต่เราจะชนะนั่นเองอย่างที่บอกเกมก็คือจะมีลูกเล่นคือเยอะมากๆเลยนะ เราสามารถมาใช้ในการเสริม skill play ของเราได้ครับผม ซึ่งภายในตัวเกมเนี่ยคือจะมีตัวละครให้เราเลือกเล่นด้วยสำหรับใครที่ชอบในเกมแนว Battle Royale อยู่แล้วก็นี่เลยครับผมเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะน่าเล่นมากๆแล้วก็ผมแล้วก็ภาพสวยอีกด้วย เกมอันดับที่สอง Project Rush B มาแนวเกม เอฟ พี เอส กันบ้างนะ ถ้าคุณเนี่ยชอบในเกมยิงปืน แต่ว่าไม่รู้จะเล่นเกมไหนดีก็แล้วเป็นคนที่แล้วเป็นคนที่เบื่อง่ายด้วยก็เอาเกมนี้ไปลองเล่นดูได้ ซึ่งภายในเกมมันก็จะมีตัวละครให้เราเลือกใช้ด้วยครับผม ซึ่งจะมีอาวุธเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะ ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือแน่นอนคือจะมีหลากหลายโหมดให้เราเล่นด้วย คือว่าจะเป็นโหมดวางระเบิดหรือโหมดยิงต่างๆ ก็จะมีให้เราเลือกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะ ที่สำคัญในเกมเนี่ยคือเราสามารถเล่นคนเดียวก็มันอยู่แล้ว แต่เราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้ด้วยครับผมเจ๋งมากๆเลย อย่างที่บอกเกมเนี่ยคือจะมีอาวุธปืนเนี่ยคือเยอะมากๆครับผม skin ปืนแต่ละอย่างแล้วคือเท่จัดจ้านมากๆเลยนะ เราสามารถใช้ได้ตามแบบตามสไตล์ที่เราต้องการแล้วครับผมสำหรับใครชอบในเกมยิงปืนหรือว่าอยากได้เกมใน เอฟ พี เอส ก็นี่แล้วครับผมเป็นเกมออนไลน์ต้องเฉลยนะติดเครื่องไว้ได้เลย เกมอันดับที่หนึ่ง Vice Online ถ้าคุณเนี่ยเป็นคนเบื่อง่ายหรือว่าเป็นคนขี้เหงาก็เกมนี้ <laughs> เป็นหนึ่งในเกมที่ยินดีนำเสนอมากๆเลยนะทำไมเพราะว่าเกมนี่คืออันดับแรกเลยคือเข้ามาในเกมปุ๊บเนี่ยคุณอาจจะได้ยินคนอื่นด่าแบบมั่วซั่วอะไรก็ว่าได้ก็ผมเพราะงั้นสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้เกมแนวที่มีสังคมหน่อยก็ <laughs> ส่วนสังคมในเกมจะเป็นยังไงก็อันนี้คืออีกเรื่องนึงนะคือในช่วงเวลาก็จะอาจจะเจอคนไม่เหมือนกันแต่ว่าเกมนี่คือเราสามารถไปเจอกับคนอื่นได้ในเกมอะไรอย่างนี้นะซึ่งแน่นอนความเจ๋งของเกมนี้คือเราสามารถเปิดไมค์คุยกับคนอื่นได้ก็ผมคุยกับคนในเกมหรือว่าเราสามารถชวนเพื่อนมาเล่นกับเราได้ด้วยนะซึ่งแน่นอนเกมนี้เราสามารถทำอะไรก็ตามที่เราอยากทำได้เลยนะ จะมีอะไรให้เราทำเนี่ยคือเยอะมากๆเลยสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องเฉลยนะติดเครื่องไว้ได้แล้วก็ผม โอเค คลิปไม่ต้องลากันไปก่อนก็ผมมาเจอคลิปหน้านะ ถ้าคุณเนี่ยชอบเกมอะไรในคลิปนี้ หรือว่าถ้าคุณเนี่ยอยากได้เกมอะไรแนวไหนเพิ่มเติมก็คุณสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ ที่สำคัญเนี่ยถ้าบอกว่าเนี่ยอยากได้เกมตอนนี้เลยก็เดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมาคือคุณสามารถกดดูคลิปเราไปได้นะ จะมีเกมนั้นอีกเพียบเลย ให้คุณสามารถกดดูต่อไปได้ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆที่กดเข้ามาดูนะชิวเกมมาแฟนบ๊ายบายกดดูคลิปเราไปได้เลยแล้วเจอคลิปหน้านะ